จะมันขับเข้ามา
มันขับเข้ามามันขับเข้ามา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยโอ้ Tiger เราไม่เจ็บ Tiger เราไม่เจ็บไม่คัน
โหไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย แม่งยังกว่าในหนังอ่ะ
โอ้ เหมือนจริง มันถล่มแบบ ถล่มเกาะลอยฟ้า
เฮ้ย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 มันแคปเลยเว้ยพู
เออกำลังเข้าไปกำลังเข้าไป โอ้ยโดนยิงกดพูดกูอยู่ข้างๆมึง
ได้ได้ พูข้างหน้ากูเลย
เอ้ยมันทำเหี้ยอะไรของมันไม่รู้
กูเอาปืนกลศาสตร์มาละ
มันตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยมึงตาย
กูมาเกิดใหม่แล้วกูมาเกิดใหม่ละ
โอ้ย คนกูก็เรียบร้อยแล้ว โอ้ยกูขับอยู่วุฒ
เหี้ยคนแม่งบังกู
โอ้ยทำไมมันยิงโดนหัววะ
เหี้ยด่านแม่งโคตรเถื่อนอะ
เออ มันเหี้ยยังวะ
โอ้ย
โอ้ย
เกม balance ชิบหายเลยเฮียแม่งระเบิดใส่กูรัวๆเนี่ย
กูปาสโมกอะไรเหี้ย กูพลางตัว
ให้ภูมึงดูกู
นะมึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อกูเห็นมึงละ
อยู่ บนโบกี้รถไฟ
รถไฟ โอ้ยมันยิงกันแบบน่ากลัว
เฮีย แม่งน่ากลัวชิบหาย สโมกเต็มเลย
เออกูปาทิ้งไว้ไม่ให้มันเข้ามา อุ้ย อุ้ย อุ้ยเครื่องบินเราเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อเครื่องบินมาเครื่องบินมา
ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นตอนนั้น
ชิบปืนกลมันยิงน่ากลัวสัตว์
ปืนกลแม่งก็หลัวเกินจะแม่งออกมาจากรูเฮี้ยนั่นเต็มเลย
เออ ฮะ เครื่องบินเครื่องบิน อ๋อของเราปะวะโอเคของเราของเรา
เฮีย โอ้ยเฮียจะเป็นลม
โอ้ยเรามี flamethrower เว้ย
ไฟ
ของเราของเราของเรา
อ๋อของเรา จะแม่งดูแม่งยิงปืนอัดกลับมาเฮีย โคตรน่ากลัว
เออ แล้วปืนกลไม่งอย่างเหี้ยเลยนะ
เหี้ย Private Ryan เต็มไปหมด
เออ
เหี้ย fuck you Private Ryan
เฮ้ยอยากมีไฟเลยตอนนี้ โอ้ยยิงอะไรเนี่ย
ว่าใครมันเอาบอทมันมาวางไว้ตรงนี้น่ะ
อุ้ยแม่งแม่ง
โคตรน่ากลัวเลย
แม่ง แม่งยางสดไอ้เหี้ย
ไก่ย่าง KFC
แม่งยางเว้ยเลย
ให้ปืนกลของใครเนี่ย
ไอ้พูดถูกไปเล่นกับมึง ของไม่รู้อ่ะ กูเดาไม่ถูกโอ้โอ้ ของมันของมันของมัน
เหี้ยแม่งยิงปืนกลใส่รถถังจะแม่งระเบิดไปเลย โอ้
โอ้ยมันมี
ย
flamethrower
ตานี้แม่งหนุกอยู่วะ
เออ
เนี่ย heavy machine gun ทีมเราแม่งอยู่ตรงนั้นอะ
เรามีโอกาสได้สู้อะ แล้วแม่งยิงแบบโคตรรัว รัวอย่างวะ
อีเหี้ยไฟ โอ้เมื่อมีไฟ
ปาไฟไปแล้วกู มันร้องด้วย
ร้องดีอะ กลายเป็นไก่
มันร้องแบบอ้า
KFC น่ะ
ไอ้ยกูได้ยินเสียงมันชาร์จไฟ อย่านะเฮีย
ไอ้เหี้ยนั่นทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันวะ
แม่งยืนอยู่
เดี๋ยวกูสร้าง
บนยอดรถถัง
ระเบิดระเบิดของใครวะของเราโอเค
โอ้ นี่โคตรเถื่อนอะด่านเนี่ย
เออกูชอบจัง
ไม่ชอบเหรอ
<laughs> โคตรชอบเลย แบบ ทำลายฝ่ายเดียวอ่ะโอ้ระเบิดมันระเบิดมันระเบิดมัน
กูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยระเบิดแม่ง
เครื่องบินแม่งโคตรเถื่อนเลยสัส
เฮ้ย save Private Ryan
กูไม่ค่อย save หรอ พระเอก Private Ryan แม่งน่าจะตายห่ามาละ
นิ่งมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคมันปาระเบิดใส่กูวะ
ไอ้เชี่ยนี่นอนยิงไอ้สัส เชี่ยเครื่องบินมึงว่ากูยิงหัวนักบินมาได้ปะ
<laughs> เออได้นะเอ้ยมึงเถื่อนเกินไปแล้วเฮีย มันจะเก่งเกินไปแล้วแล้วมันเสียไป400แล้วอ่ะพุทธ ดีอยู่ดีอยู่
ดีว่ะ โอ้ยมึงจะทิ้งระเบิดที่อะไรกันนักหนาเนี่ยกูจะตาย
จริง โอ้ดูปืนกลเราสุดยอดไปเลย เอ้ยเอ้ย
เฮีย
มันยึดอีกแล้ว
โอ้โห
อ๋อมันปาระเบิดโอ้โห อะไรวะ
เราอยู่แต่ในรูเฮียนั่นไง
เออโคตรน่าเกลียดเลยพวกเรา
เฮียตัวขาดหมดเลยอะ
เดี๋ยวไปเล่นด้านขวาดีกว่า จะได้แบบแอบยิงมันหน่อย
โอ้โหเล่นด้านขวาอยู่
เฮ้ยรถถัง
เฮียกูยิงเฮียอะไรไม่โดนเลย
เฮ้ยแล้ววะ
โอ้ยเฮียมึงปีนแล้วมึงลงมาได้ เยอะชิบหายเลย อีพวกไพรเวทไลอันมึง กลับประเทศมึงไปได้ละ
ตายไอ้เหี้ย
เหี้ยน่ากลัวไอ้สัสหยุด
กูช่วยซับมึงอยู่
ได้ดีมากขอบคุณครับ ด้านขวาเต็มเลยพู
ไม่ ใช่ใช่ใช่กูอยู่หน้าต่างด้านขวามึง
โอเคโอเค
เรา save อยู่เรา save อยู่นะ
เอ้ยแม่งโยนระเบิดใส่กูเลยแต่มันกูไม่ตาย
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้วกูตายแล้วกูจะตาย
ระเบิดอีกแล้วระเบิดโอเค
เหี้ยเอ้ย
ไม่น่ากลัวยังวะ
พวกเมกันกูจะช่วยมึงอย่างไฟเอง
เคเคเคดูเหมือนด้านขวาจะเคลียร์ละเราไปกันที่แคป
ตรงเนี้ยเต็มเลยตรงเนี้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วละ
เฮ้ยด่านแม่งหนุกดีว่ะ
เออคนได้เปรียบเอ้ยมีทรายมีทรายมีทราย
มึงจะให้กูเล่นไหมเนี่ย
อ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอามาเคลียร์คนเต็มเลย โห กูแม่งฆ่าไป50 คนแล้วอะ
เหี้ยเอ้ย
มันบุกเข้ามาแล้ว
เหี้ยปืนกลกูจะหมดแล้ว
มือกูก็จะหมด เอ้ยมันไม่อ๋อของเราของเราของเราเอ้ยของมันของมัน
กูต้อง สรุปของเราหรือของมันเนี่ย
โอเค <laughs> ของมันของมัน
เหี้ยกระสุนเหลือ8 นัด โอเคตายโอเคถึงเวลาตายของกูละ
แย่งปืนไว้เลย
ไหนวะ
ได้ปะ มึงสามารถไหมเอ้ยระเบิดแก้วทุกคนหมอบ
ไม่ อ้า
โอเค <laughs> กูบอกแล้วกูก็ตาย
<laughs> หมอบว่ะกูมึงต้องเข้าบ้านนะเพื่อน
เอ้ยทำไมเอาจุดเกิดเราระเบิดแล้ววะ
ไม
จุดเกิดเราเรียบ่ร้อยแล้ว
เฮ้ยแต่ก็ถือว่าคุ้มอยู่
300 คนอะได้อยู่
เฮ้ยรถถังใครวะ
ของเราของเราเอ้ยเอ้ยของมันปะวะอ๋อ Tiger เรา Tiger Tiger ดีอยู่ดีอยู่
โอเค
มันมาอีกแล้วระเบิดอีกแล้ว
เฮ้ยมันจะเข้ามาจุดยึดเต็มเลย ช่วยด้วย
กูปาระเบิดไปกูปาระเบิดไป
ไอ้เหี้ยบอทมึงอย่ามาบังกู โอ้ย มันไอ้นี่ใส่กู รถถังมันยิงกู
มันทำอะไรใส่มึง มันอยู่ด้านบ้านด้านข้าง
ถ้ากูสามารถฆ่ามันได้ไหมวะไม่ได้ ไอ้เช่นนี่จะโยนระเบิดใส่กูตายไปใช่โง่ รถถังอย่างเนี้ยนะ
มา อุ้ยเฮียแป๊บนึงนะ กูหาตัวที่มีระเบิดต่อต้านก่อน
โอ้โห รถถังอยู่ไหนวะ
มันยังอยู่ที่เดิมอยู่
โอเคถึงเวลาแล้วล่ะที่มันจะต้องตายด้วยน้ำมือกู
อะไรพูด
มึงอาจจะต้องสนับสนุนกูนะ
โอ้ย
มันขับเข้ามาใช่ไหม
มันยิง ใช่ใช่ใช่มันขับเข้ามา
เฮ้ยมันขับเข้ามามันขับเข้ามา
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยโอ้ Tiger เราไม่เจ็บ Tiger เราไม่เจ็บไม่คัน
เฮ้ยตายตายตาย
เอ้ยโอ้ยระเบิด
เฮีย
เครื่องบินเฮียนี่อีกอะ มันปั๊มเครื่องบินรัวๆเลยเฮียเนี่ย
เฮีย มึงไม่คิดจะเล่นอย่างอื่นแล้วเหรอวะ
เหลือ200แล้วเหลือ200แล้วมันยัง cap ไม่ได้เลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ง่ายเกินวะ
สนุกจริงสนุกจริงสนุกจริง
โอ้ยโอ้ยใครมันยิงกูวะ ไอ้เฮียนี่ยิงกู ไอ้เฮียนี่โยนระเบิด
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เฮ้ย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 เกือบตายเกือบตาย
เอามาตายละ
เฮ้ยมันจะทิ้งระเบิดอีกแล้วภูกูไปแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยหมอบหมอบหมอบ
กูแอบในคอกม้านะกูไปแล้ว กูแอบในคอกม้าแล้ว
กู กูเกือบตาย พูดมาอีกแล้ว
กูแอบในคอกม้ากูไม่ไหวแล้วกูขอร้องปล่อยกูไป มึงว่ากูจะรอดปะวะ
ยากว่ะพูด
เฮ้ย มึงทำอะไรวะ
มันเข้ามาเข้ามาแล้วพูดมันเข้าไปเข้ามาแล้ว
แย่ละแบบแป๊บกูขอมันทิ้งระเบิดกัน
เออมันทิ้งระเบิดมาแล้ว เออมันทิ้งตรงหัวกูเลยเจอกันทุกคน <laughs> อ่า
โอ้โห นี่มึงรอดได้ไงวะ
อ่า โอ้ยเหี้ยน้ำมืดเอ้ยไฟไหม้ด้วยโอเค
โอ้ยมันสาดไฟใส่กู
รอดอยู่รอดอยู่ โอเค
ระเบิดอีก
โอเคยังรอดอยู่
โคตรมั่วเลยด่านเนี้ย
<laughs> คือยังรอดอยู่
กูรักด่านนี้วะ
กูกำลังเหมือนกันนี่บ้านเกิดกูเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้
เอ้ยมีทรายมาอีกแล้ว
ย กูมึงให้กูเล่นหน่อยได้ไหมกูขอร้อง
ไอ้ยกูหมอบแล้ว มันเข้ามาแคปแล้ว
American sniper จะสู้กับกู
ตายไปเหี้ย ปืนมันอะไรวะเอ้ยมันใช้ปืนไอ้นี่โอเคเอามาเล่นหน่อยดิ
โอ้ยมันแทบจะไม่เหลือแล้วอะศัตรู
โอเค มันใช้ปืนแบบเล็กโห ปืนดีมากปืนอเมริกัน
เจนี่ทรยศชาติเหรอหยิบปืนศัตรูมาใช้
ถึงเวลาที่กูต้องใช้เลย เอ้ยเฮียมันยิงข้ามหัวกูเลย
โอ้
โอ้
ย
โอ้ เออเจ็บเหลือเกิน
เจ็บจริงไอ้เหี้ย
เออ เอ้ยมันอะไรอะแคปเหรอ
ใช่เหรอแคปตอนเนี้ยนะ
เออตอนนี้มันแคป
What the fuck เฮ้ยรถถังรถถัง
แคปได้ยังไงวะ
รถถังมันถอยไปแล้ว
โอ้ยมันระเบิดอีกแล้วอ่า
โอ้ย
เหลือสองคนเหลือสองคนสองคนเท่านั้น เร็วเข้า
อย่างน้อยคิวสุดท้ายขอกู
เออระเบิดอีกแล้ว อ๋อ
โอ้ยแม่งปืนกูสั่นหมดเลยเนี่ย เออ
เฮ้ย กูเกับตาย เฮ้ยมันจะแคปได้แล้วว่ะ
What the fuck
แต่กูไม่ให้อ่ะโทษที
กูไม่ให้กูไม่ให้
อ๋อมันอยู่ตรงนี้ในบ้าน อ่า บ้านด้านขวาพุทธ
เฮ้ยใครมันเอาปืนกลยิงอะไรนักหนาวะ ขอคิวหน่อย
มันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยระเบิด
ระเบิดอีกแล้วทุกคนม็อบเออ เออ
ที่กูไม่ได้คิวเลย
มันแคปตรงไหนวะ มันไม่มีใครให้แคปปะเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
กูตามล่าหาแล้วเนี่ย มันขึ้นในแคปอะ
ที่ด่านแม่งเป็นหลุมแบบโคตรเยอะอะ
เออกูชอบจริงเลย เออกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว แต่ไม่ทันละมันตายไปแล้ว เฮ้ยสุดจริง